เสียงความเลวในหัวคุณ อาจดังกลบเสียงความดีจากหัวใจ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นความจริง ใจยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งดีได้บริสุทธิ์ แล้วรู้รสสุขอันบริสุทธิ์อยู่แก่ใจภายในในบัดนั้น ซึ่งนั่นส่องด้วยว่า ถ้าผลภายนอกจะตามมา ก็ย่อมเป็นชะตาอันสุดสุขในอนาคต ใจยิ่งมืดบอด ก็ยิ่งชั่วร้ายได้อย่างบอดสนิท รู้สึกได้ถึงความมืดคลุ้มยุ่งเหยิง แม้สนุกสนานคึกคักอยู่ที่เปลือก แต่ที่แก่นก็จุกอก ฟกช้ำคล้ำหมอง ยิ่งวันยิ่งรู้อยู่แก่ใจตัว ซึ่งนั่นส่องชัดว่า ถ้าผลภายนอกจะตามมา ก็ย่อมเป็นชะตาอันทุกข์ทนในวันหน้า แต่เรื่องแพ้เรื่องชนะระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกัน ไม่ได้เรียบง่ายตรงไปตรงมาอย่างนั้น คำว่า ความดีย่อมชนะความเลว ไม่ได้แปลว่า คนดีตัวเล็กๆ งัดข้อกับคนเลวตัวใหญ่ๆ แล้วเอาลง คำว่า ธรรมะย่อมชนะอธรรม ไม่ได้แปลว่า เป็นพระแล้วถูกโจรฆ่าไม่ได้ คนส่วนใหญ่พากันเข้าใจว่า ทำดีย่อมได้ดี ต้องแปลว่า เสียงของความดี ควรดังกลบเสียงของความเลวได้ แล้วรู้สึกสับสนเสมอ เมื่อเห็นในโลกความจริงว่า คนเลวชนะคนดีอยู่บ่อยๆ คนเลวรวยกว่าคนดีกันทั้งนั้น คนเลวเป็นเจ้านายคนดีมีถมไป ยิ่งเลว ยิ่งกำแหง ยิ่งกลาง ก็ยิ่งเหนือ และจะพูดให้เต็มปากเต็มคำได้อย่างไรว่า ทำชั่วได้ชั่ว ข้อเท็จจริงที่พระพุทธเจ้าตรัส คือโลกนี้มีคนทุศีลมากกว่าผู้ทรงศีล มนุษย์นี้ตายไปสู่อบายมากกว่าสุคติภูมิ ความจริงนี้มีมาแต่ไหนแต่ไร กำลังมีอยู่ เป็นอยู่ และกำลังจะเหมือนเดิมต่อไป อำนาจ ยศศักดิ์ ทรัพย์สิน หน้าตา บางทีก็แค่เหยื่อล่อ อันเป็นบันไดไปสู่ที่ต่ำ ที่มองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้ทันที แต่สัมผัสรู้สึกเข้ามาที่ใจได้เดี๋ยวนี้ สว่างหรือมืด ประจักษ์ใจอยู่เดี๋ยวนี้แล้ว เสียงความเลวในหัวคุณ อาจดังกลบเสียงความดีจากหัวใจ และนั่นก็เป็นเหตุผลของความสำนึกผิด เสียใจ ทรมาน กระวนกระวายใจในภายหลัง เสียงความดีแม้แค่กระซิบแผ่วอยู่ในหัว เจ้าตัวก็เป็นสุขแสนสุขได้ และนั่นก็เป็นเหตุผลของความสบายใจ อุ่นใจว่าจะปลอดภัย ตายเมื่อไหร่ก็ไม่กลัว หมายเหตุ คนชั่วที่เห็นว่าได้ดีมีสุข ร่ำรวยมีอำนาจนั้น ทุกอย่างต้องมาจากความดีที่เคยทำในชาติก่อน เป็นบุญเก่าที่ส่งให้เกิดมารวยมีอำนาจ แต่คนที่ยังไม่บรรลุธรรมนั้น ก็มีโอกาสหลงบุญ เมาบุญ และใช้ความโชคดีมีสุขของตน ทำชั่วได้มากกว่าคนจนหลายเท่า ด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่ศรัทธาในผลของกรรม และส่วนมากก็เชื่อว่าตายแล้วสูญ การทำทานรักษาศีลนั้น จะส่งผลดีจริง ต้องมีภาวนาหรือสร้างปัญญาในทางธรรมด้วย เมื่อเกิดใหม่มารวยมีอำนาจก็จะไม่หลงทำผิดแบบที่เห็นกันทั่วไป หลายคนที่เห็นทำชั่วแล้วยังรวยอยู่ได้ ถ้าระลึกชาติกันได้ เราอาจจะได้เห็นชัดนะครับว่า ชาติก่อนก็อาจเป็นคนทำบุญทำดีไว้มากมายแค่ไหน หรือมีโอกาสทำบุญกับเนื้อนาบุญที่แท้จริง จึงส่งผลให้เกิดมาร่ำรวยมีอำนาจ แต่บาปในชาติปัจจุบันหลังจากตายก็มีนรกและอบายภูมิรออยู่เช่นกัน